กระดังงากับความเป็นมงคล กระดังงานะคะก็เป็นไม้มงคลค่ะที่คนไทยเชื่อกันว่ามีความหมายดีและเป็นสิริมงคลแก่ผู้ปลูกโดยเฉพาะนะคะในเรื่องของโชคลาภและเสน่ห์เมื่อนำมาปลูกไว้ในบ้านจะช่วยส่งเสริมให้ผู้อยู่อาศัยมีเสน่ห์เมตตามหานิยมเป็นที่รักของคนรอบข้างความเป็นมงคลของกระดังงานะคะ 1. เมตตามหานิยมเชื่อกันว่ากลิ่นหอมของดอกกระดังงาจะช่วยส่งเสริมให้ผู้ปลูกเป็นที่รักของคนทั่วไปมีเสน่ห์ดึงดูดและได้รับความเมตตาจากผู้คน 2. เสริมโชคลาภและความรุ่งเรืองตามความเชื่อของไทยและจีนนะคะกระดังงาเนี่ยเป็นไม้มงคลที่ช่วยให้เจ้าของบ้านมีโชคลาภทำมาค้าขายดี 3. ความสงบและร่มเย็นกระดังงานะคะเขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆที่ให้ความรู้สึกผ่อนคลายเชื่อว่านะคะจะช่วยทำให้บรรยากาศในบ้านสงบร่มเย็น 4. เสริมความสำเร็จหากปลูกในบ้านหรือสถานที่ทำงานจะช่วยเสริมพลังด้านความสำเร็จในการทำงานและธุรกิจเคล็ดลับการปลูกเพื่อความเป็นมงคลนะคะก็ควรปลูกทางทิศตะวันออกของบ้านเพื่อเสริมพลังด้านโชคลาภและความรุ่งเรืองควรปลูกในวันพุธเพราะเชื่อกันว่าจะช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโตและส่งเสริมสิริมงคลให้แก่เจ้าของเมื่อดอกกระดังงาบานสามารถนำไปลนไฟเพื่อให้กลิ่นหอมฟุ้งกระจายช่วยเสริมเสน่ห์และความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อค่ะกระดังงานะคะก็เป็นไม้มงคลค่ะที่ไม่เพียงแต่สวยงามแต่ยังมีกลิ่นที่หอมที่ช่วยให้บ้านมีบรรยากาศที่ดีอีกทางนะคะยังเป็นสัญลักษณ์ของความรักความเมตตาและโชคลาภอีกด้วยค่ะ